กดแล้วผมก็ได้เซกี้แต่ผมกดเลือกเซกี้แล้วแล้วไปผมได้เซกี้ มีตัวเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัว เดี๋ยวผมได้ซ้ำเดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้จะได้ซ้ำบอกครับ แล้วตัวผมอยากได้ ตัวนี้นะ อะไร เทียวของไข่กับ อากิสองตัว ได้แค่สองตัวเนี่ยตัวอื่นเฉยๆไป โอ้
無敵の帝王伝説、
ได้พอดี ตัวที่อยากได้ใช่ไหม
ここからスタート。
ตัวที่มัน skill มันดี เออ <laughs> บอกนี้ได้นะ โอเค ตัวใหม่ก็ยังดี